ยินดีต้อนรับสู่ NK Thailand แหล่งรวมข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ เทคโนโลยีการทหารและการรีวิวอากาศยานชั้นนำจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีชื่อเสียงและทรงพลังที่สุดในโลก นั่นคือ F-22 Raptor จากประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเราจะรีวิวข้อมูลในปี 2025 โดยจะครอบคลุมถึงรายละเอียดทางเทคนิค สมรรถนะและคุณสมบัติพิเศษของเครื่องบินลำนี้ รวมไปถึงเหตุผลที่มันยังคงเป็นผู้นำในท้องฟ้าจนถึงปัจจุบัน F-22 Raptor เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 ซึ่งถูกออกแบบโดยบริษัท Lockheed Martin และมีเพียงกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาเท่านั้นที่ใช้งานมันถูกพัฒนาขึ้นภายใต้โครงการ Advanced Tactical Fighter และเริ่มเข้าประจำการตั้งแต่ปี 2005 ด้วยการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล่องหน ความเร็วความคล่องตัวและระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง F-22 ยังคงเป็นเครื่องบินรบที่มีสมรรถนะยอดเยี่ยมแม้จะผ่านมาเกือบ 2 ทศวรรษ หนึ่งในคุณสมบัติเด่นของ F-22 คือเทคโนโลยีล่องหนโครงสร้างของลำตัวถูกออกแบบมาเพื่อลดการสะท้อนของเรดาร์จากทุกทิศทาง ทำให้เครื่องบินมีความสามารถในการมองเห็นและยิงศัตรูก่อนที่จะถูกตรวจจับ ตัวเครื่องยังใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ มีช่องเก็บอาวุธภายในลำตัวและระบบจัดการความร้อนเพื่อลดลายเซ็นทางความร้อน ทั้งหมดนี้ทำให้ศัตรูตรวจจับ F-22 ได้ยากมากจนกว่าจะสายเกินไป ในด้านสมรรถนะ F-22 สามารถบินด้วยความเร็วมากกว่าแมท 2.0 และมีความสามารถในการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner ซึ่งเรียกว่า Super Cruise ความสามารถนี้ให้ความได้เปรียบทางยุทธวิธีสูง โดยเฉพาะเมื่อรวมกับอัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักที่สูงและระบบควบคุมการบินที่ล้ำสมัย หัวฉีดแบบ Thrust Vectoring ยังช่วยให้เครื่องบินสามารถเลี้ยวได้อย่างรวดเร็วและทำท่าทางผาดโผนที่เครื่องบินอื่นไม่สามารถทำได้ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และการรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆของ F-22 ก็เป็นจุดแข็งสำคัญโดยใช้เรดาร์ and APG 77 ซึ่งสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายหลายเป้าหมายในระยะไกลได้ ระบบคอมพิวเตอร์ภายในจะประมวลผลข้อมูลจากแหล่งต่างๆ แล้วแสดงผลให้กับนักบินในรูปแบบที่เข้าใจง่าย พร้อมกับมีระบบเชื่อมต่อข้อมูลที่ปลอดภัย เซ็นเซอร์อินฟราเรดและความสามารถในการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งช่วยให้ F-22 ทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการล่องหนในสนามรบ ในเรื่องของอาวุธ F-22 ติดตั้งปืนกลภายในขนาด 20 มิลลิเมตร ขีปนาวุธ AIM 120 AMRAAM และ M-9 Sidewinder ในช่องเก็บภายในและสามารถติดตั้งอาวุธโจมตีภาคพื้นดินได้จำนวนหนึ่ง แม้จะถูกออกแบบมาเพื่อครองความได้เปรียบทางอากาศ แต่ Raptor ก็สามารถปฏิบัติภารกิจโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำ ทำให้มันเป็นเครื่องบินที่มีความยืดหยุ่นสูง ห้องนักบินถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและประสิทธิภาพสูงสุดของนักบิน โดยมีหน้าจอแสดงผลแบบ HUD มุมกว้างระบบสั่งงานด้วยเสียงและจอแสดงผลแบบสัมผัสที่ได้รับการปรับปรุงในรุ่นใหม่ หมวกนักบินก็เชื่อมต่อกับระบบเครื่องบินโดยตรง ช่วยให้นักบินสามารถเล็งเป้าและประเมินภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็ว ทำให้สามารถควบคุมสถานการณ์ได้แม้ในสภาพแวดล้อมการรบที่ซับซ้อน ในปี 2025 เครื่องบิน F-22 ยังคงได้รับการปรับปรุงผ่านโครงการพัฒนาเพิ่มเติมของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ซึ่งรวมถึงการอัปเกรดเรดาร์ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์อินเทอร์เฟซในห้องนักบิน และการเตรียมความพร้อมสำหรับการทำงานร่วมกับแพลตฟอร์มใหม่อย่างโครงการ NGAD แม้การผลิต F-22 จะหยุดไปตั้งแต่ปี 2012 แต่ยังคงมีเครื่องบินประจำการอยู่ประมาณ 180 ลำ และยังคงเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตาม F-22 ก็มีข้อจำกัดบางประการเช่นต้นทุนในการปฏิบัติการที่สูงจำนวนการผลิตที่น้อย และปัญหาอายุการใช้งานของเครื่องบินที่ต้องมีการดูแลอย่างต่อเนื่อง และเนื่องจากไม่มีการส่งออกให้กับประเทศอื่น เครื่องบินรุ่นนี้จึงยังคงเป็นทรัพย์สินเฉพาะของสหรัฐอเมริกา ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความล้ำหน้าเชิงเทคโนโลยีที่เหนือกว่าแทนการเป็นอาวุธแพร่หลาย ในการซ้อมรบและสถานการณ์จำลองการรบ F-22 ยังคงแสดงให้เห็นถึงความเหนือชั้นเมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นเก่าและคู่แข่งที่ทันสมัย มันสามารถโจมตีเป้าหมายก่อนที่จะถูกตรวจพบ หลีกเลี่ยงการตอบโต้และครองอำนาจในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งอย่างง่ายดายทำให้ F-22 ยังคงเป็นอันดับหนึ่งในหมู่อากาศยานขับไล่ แม้ว่าจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างโดรนล่องหนหรือเครื่องบินรบรุ่นที่ 6 เกิดขึ้น ขอบคุณที่รับชมรีวิว F-22 Raptor จากช่อง NK Thailand หากคุณชื่นชอบเทคโน